ท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านอธิบดีท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านแขกผู้มีเกียรติผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขท่านผู้บริการโรงพยาบาลท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพี่น้องอสอม พี่น้องชาวสาธณสุขที่เคารพรักรทุกท่านครับกลาบนวมตการพระคุณเจ้าด้วยนะครับวันนี้มาพบกับท่านในบรรยากาศเช่นนี้ทำให้รู้สึกเกิดความคิดถึงความคึกคักนะครับที่เหมือนกับว่าตัวเองได้กลืนสู่เย้าอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตั้งแต่ที่พ้นตําแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาก็ยอมรับว่าคิดถึงกระทรวงสาธารณสุขตลอดนะครับแล้วก็ได้ได้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพบกับท่านีิคร้งหนึ่งในบรรยากาศเช่นนี้ผม ออกไปจากกระทรวงสาธารณสุขสองปีนะครับไปมีบทบาทต่างๆที่กระทรวงอื่นแล้วก็พักร้อนไปสองเดือนนะครับแล้วก็กลับมารับใช้ชาติบ้านเมืองอีกครั้งในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ผมจดจำนะครับแล้วก็มีความประทับใจมากมก็คือ ตอนที่ทํางานอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเพราะว่าใช้เวลาในการทํางานที่กระทรวงตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับเมื่อไม่อยากจะบอกว่า22ปีที่แล้วนะครับยังทํางานร่วมกับท่านอาจารย์พักดีโพธิศริอยู่เลยนะครับตอนนั้นก็มามาถึงวันนี้ก็ถือว่าใช้เวลาอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขก็เกือบเกือบเปีนะครับทำงานร่วมกับพวกท่านพบกับ สิ่งที่ท้าทายสิ่งที่เป็นปัญหาสิ่งที่ดีงามแล้วก็สิ่งที่เราต้องแก้ไขพบมาในทุกมิติแต่สิ่งที่ทำาทำให้มั่นใจสุดก็ดคือความร่วมมือที่เคยได้จากข้าราชการทุกระดับในกระทรวงสาธารณสุขทำให้ภารกิจต่างๆเนี่ยสามารถ บรรลุผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้รับการยอมรับประสบความสำเร็จนะครับและสิ่งที่พวกเราต้องการมากที่สุดก็คือสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชนการแก้ไขปัญหาสาธารณสุขต่างๆวิกฤตการทางสาธารณสุขต่างๆที่เจอมานะครับผมเชื่อว่าวันนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ยังสามารถดำรงสถานะ ที่เป็นผู้นำทางด้านการสาธารณสุขเป็นลำดับต้นๆของโลกอยู่ดีนะครับก็ตามกางการเปลี่ยนแปลงไปของโลกเปลี่ยนแปลงไปของสังคมนะครับของประชาชนของในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆกระทรวงสาธารณสุขก็คงต้องปรับตัวให้เขาเข้ากับทุกสภาพซึ่งผมมีความมั่นใจว่าถ้าเราทำงานกันด้วยความรัก ความเข้าใจความเชื่อมั่นซึ่งกันและกันนะครับจะไม่มีปัญหาใดๆในด้านสุขภาพอนามัยแล้วการสาธารณสุขที่พวกเราจะแก้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนนะครับจะไม่มีปัญหาใดๆที่เราแก้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับผมต้องถือว่าได้รับเกียรติอย่างสูงมากที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้กรุณาเสนอชื่อให้ผมได้รับ พระราชทานรางวัลชยนยานารเรนทรน,นักการสาธารณสุขดีเด่นประเภทนักบริหารซึ่งได้เข้าเฝ้าทุลองทุรีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ทําให้ผมรู้สึกมีความภาคภูมิใจแล้วก็ยิ่งคิดถึงการทํางานในกระทรวงสาธารณสุขมากขึ้นผมตระหนักดีว่าราง,รางวัลน,นี้มันไม่ใช่เป็นเกียรติยศส่วนตัวแต่เป็นเครื่องหมายแห่งความสําเร็จของทุกคนนะครับที่ ได้ร่วมงานมากับผมในสมัยที่ผมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการการะทรวงสาธารณสุขสิ่งที่ผมภาคภูมิใจก็คือพวกเราในห้องนี้กับท่านที่เกษียณไปแล้วนะครับเมื่อเร็วๆนี้เราได้ช่วยกันนำพาระบบการสาธารณสุขของเราให้ไปยืนในแถวหน้ามีความมั่นคงมีความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถไปอยู่ในเวทีนา,นานาชาติได้ในฐานะ ผู้นำที่เราได้รับความยอมรับนับถือจากวงการสาธารณสุขทั่วโลกซึ่งแม้กระทั่งเหตุการณ์วิกฤตการต่างๆได้ผ่านมาแล้วแต่ว่าองค์การการะบบการสาธารณสุขของประเทศไทยของเราก็ยังได้ได้รับการขนานนามว่าเป็นระบบที่มีประฏิทิภาพมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ ตอนนั้นผมไปไหนก็คุยนักคุยหนาว่าองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยอยู่ในแถวหน้าได้นอกจากแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ของ,งกระทรวงสาธารณสุขของของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยแล้วนะครับก็คือพี่น้องอสมอนี่แหละครับนะครับเรามีอสมอซึ่ง เป็น,นกลไกสำคัญอยู่เคียงข้างกับระบบสุขภาพของไทยมาโดยตลอดเป็นคนที่ไปโด,โดยเฉพาะในช่วงโควิดท่านได้แสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่ให้เป็นที่ยอมรับนะครับทำให้เวลาเราไปไหนเนี่ยเราสามารถใส่องค์กรของท่านใส่ชื่อของท่านนะครับ ว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย Village h e a l t h Volunteer ไปไหนก็ V H V นะครับไม่ใช่ H I V นะครับ V H V นะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกได้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ไม่คิดว่าพี่น้องประชาชนทั่วไปสามารถทำตัวให้เป็นหมอ ให้เป็นพยาบาลน,นะครับที่คอยดูแลประชาชนเพื่อนบ้านทั่วไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นนี้เพราะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเราทุกคนต้องถือว่าเป็นคนในระบบเดียวกันและทำให้ระบบการสาธารณสุขของเราจะมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เราพูดแต่เรื่องคุณภาพเรื่องของประสิทธิภาพ นะครับแต่ว่าปัญหาอื่นๆก็กำลังรอเราอยู่เหมือนกัน <c oughs> ปัญหาช่วงอายุของคนที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับถามว่าทำไมคนคนก็บอกทำไมคนตายคนอายุมากขึ้นคนอายุยืนยาวขึ้นทำไมคนตายช้าลงนะครับทำไมอายุเจ้าแล้วยังแข็งแรงอยู่นะครับตอบก็คือตอนนี้เรามี ทั้งยาดีเรามีองค์ความรู้ที่ดีมีเฮลลิเทอเรซีที่ดีผมยังจำ,จำพยายามจำจำอยู่นะครับคำเทคนิคที่ท่านใส่เข้ามาให้ผมตลอดระยะเวลา4ปีที่ผมอยู่เนี่ยนะครับมีความเข้าใจในเรื่องของสุขภาพที่ดีมีบุคลากรทางสาธารณสุขที่ดีมีองค์ความรู้นะครับ มันก็เลยทำให้เรามีอายุยืนยาวเพิ่มมากขึ้นสอดคล้องกับสังคมผู้สูงอายุหรือที่เขาเรียกว่าเอจิงโซไซตี้ช่วงที่ผมอยู่หนีมาตลอดแต่วันนี้หนีไม่พ้นแล้วครับเราเข้าสู่เอจิงโซไซตี้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับก็ยาดีหมอดีพยาบาลดีเภสัชดีอสอมอดีคนก็ไม่อยากตายครับ นะครับอยากอยู่ไปเรื่อยๆแต่ว่าทำยังไงที่กลับมาเหมือนเดิมที่ผมเคยพูดมาตลอดถ้าจะอยู่กันยาวๆก็ต้องไม่เป็นภาระให้คนเขาต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองต้องไม่เป็นตัวถ่วงตัวดึงนะครับลูกหลานก็จะได้ไปทำงานเป็นปกติสร้างเสริมรายได้รัฐก็จะได้มีรายได้แล้วก็มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ เราก็ต้องปรับรูปแบบของการรักษาพยาบาลเพิ่มมาขึ้นโรงพยาบาลก็มีเท่านี้แหละครับเพิ่มเท่าไรมันก็ไม่พอนะครับตอนนี้เริ่มมีในเรื่องของอไปรักษาที่บ้านที่ผมเห็นไปอยู่กับตัวหมาไทยก็เห็นนะครับที่ท่านรักษาอยู่ที่บ้านนะครับโดยใช้ระบบต่างๆในการดูแลพวกเขาพยาบาลออกไปดูแลพวกเขามีการเอายาแม้กระทั่งติดเตียงก็ไปติดเตียงที่บ้านโดยที่มี เจ้าหน้าที่ในสังคมในในวงการสาธารณสุขเนะี่ยไปดูแล้วนะผมอยู่ที่กระทรวงมหาดไทยผมไปตามชุมชมชุมชนไปตามหมู่บ้านต่างๆนะครับก็เห็นว่า,าระบบการสาธารณสุขนะตามไปดูดูแลเขาถึงบ้านเลยจริงๆแต่ว่าสิ่งที่เรายังขาดอยู่อีกนิดนึงก็คือคุณภาพชีวิตยังไม่ค่อยดี ก็คืออยู่ติดเตียงซึ่งเราไม่ต้องการให้เห็นสภาพอย่างนั้นนะครับจะทำยังไงท,ที่ทำทก็ยังยังมีความเป็นภาระอยู่ดีนั้นทำยังไงที่จะทําให้คนที่มันถึงช่วงวัยที่ยังไม่ควรจะเป็นภาระของคนอื่นเนี่ยทายัางไงให้เขาสามารถอยู่ได้แล้วก็ดูแลตัวเองให้มากที่สุดเท่าทีเท่าที่ทำได้ผมคิดว่าน,น,นี่นี่ก็เป็นโจทย์สำคัญซึ่ง เมื่อผมเข้ามาถ้าได้รับตําแหน่งแล้วถแถลงนโยบายแล้วนะครับก็คงจะมอบให้เป็นภารก,กิจที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านใหม่จะนําไปปฏิบัติงานร่วมกวับท่านนะครับซึ่งผมก็กคิดว่าด,วด้วยพื้นฐานที่ดีของ,ของกระทรวงสาธารณสุขเข้าใจเป้าหมายเดียวกันอยู่แล้วก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในช่วงที่ผมอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขท่านก็เห็นนะครับว่าผมก็ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ทั้งในเรื่องของ supply ัพพล l y คืออะไรเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำให้ตอบสนองกับดีมานดีมานคือผู้ป่วยคือประชาชนคือระบบการบริการให้ดีก็คือ supply ก็คือต้องมีเจ้าหน้าที่ของการสาธารณสุขให้มากที่สุดนะเราก็เร่งเร่งผลิตที่มหาวิทยาลัยโชคดีไปคุมอวตอนคุมอวโอ้โหมหาวิทยาลัยที่ไหนขอ การสนับสนุนอะไรมาโดยเพราะยิ่งเรื่องการสาธารณสุขเนี่ยผมก็สนับเรียกว่าอนุมัติทุกเรื่องนะครับอนุมัติโดยอนุทินทุกเรื่องนะครับก็ด้วยด้วยด้วยความที่เราเข้าใจถึงความจําเป็นผมก็เลยโชคดีตอนนี้เดินไปเข้าโรงพยาบาลไหนนะครับอาจารย์คณะบดีต่างๆก็ให้การดูแลนะครับให้ความสะดวกอย่างเต็มที่ นะครับก็เพราะว่าเราทํางานร่วมกันสนับสนุนซึ่งกันและกันแล้วในระหว่างที่รู้จักกันท่านก็จะเอามิติอีกด้านหนึงก็คือด้านของการผลิตแพทย์ด้านของการรักษาพยาบาลการขาดแคลนอะไรทีเ่เทคโนโลยีของโลกไปถึงไหนแล้วเขาต้องการที่จะได้สิ่งเหล่านี้มาเสริมนะครับบางทีเสริมในกระทรวงสาธารณสุขไม่ได้ด้วยด้วยด้วยเหตุระเบียบอะไรก็แล้วแต่เขาก็บอกว่าขอให้ไปเสริม นะครับนำมาจากทางทางาโรงเรียนแพทย์นำมาก่อนนะครับก็ได้มีการประสานงานกันตลอดเวลาได้มีการพูดคุยถึงเรื่องศูนย์รักษามะเร็งที่เราจะได้ทำร่วมกันกันกบทางาภาคเอกชนนะครับทางสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ผมก็ได้เชิญท่านประหลักกระทรวงสาธารณสุขท่านาคุณหมอโอภาสไปร่วมประชุมด้วยอยู่ตลอดเวลา ทางจีนเขาจะให้เครื่องอะไรเครื่องโปรตอนอะไรสักอย่างหนึ่ง <ๆ S 3> <ๆ S 2> ให้มาแยะๆไปหมดแต่เราต้องสร้างสูงใี่มันดีดขึ้นที่ก็ไม่มีที่ไม่มีไปปรึกษาหารือกับทางโรงเรียนแพทย์โรงเรียนแพทย์ก็มีความใกล้ชิดนะครับได้รับข้อมูลจากทางสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหาศาัตร์สำนักพระราชวังก็มาระดมสมองกันท่านก็ให้ที่ให้ทางมาเราก็ กะระทรวงสาธารณสุขก็ต้องไปสนับสนุนในเรื่องของทอํายังไงให้ coverage มันามาครอบคุมไอ้เรื่องโปรโตอนพวกนี้ด้วยจีนให้เครื่องโปรโตอนมาอย่างไฮเทคเลยทำไมถึงจะหาบุาคลากรมารับรองรับเครื่องเหล่านี้ได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพวกท่านก็คุยกันเองรู้เรื่องผมก็มีหน้าที่เป็นตัวเชื่อมประสานแล้วก็หวังว่าโครงการนี้ก็น่าจะาาได้รับการ สนับสนุนแล้วก็สร้างขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วนะผมก็จะใช้ใช้ตอนนั้นก็ยังมีติดอยู่อยู่มหาไทยทำยังไงดีทำาไงต้องให้ท่านประหลัดไปคุยกับท่านรัฐมนตรีสาธารณสุขให้ให,ให้ให้รู้เรื่องให้เกิดการสนับสนุนท่านนายกโรตีก็อยู่อีกพักหนึ่งทำยังไงดีเกาหัวแกรๆกๆนะครับแต่วันนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วท่านก็ช่วยทำให้มันเร็วเถอะนะครับผมจะได้ เรียกว่าวันสต็อปช้อปปิ้งนะครับทำทุกอย่างเพื่อประชาชนเพราะท่านก็เข้าใจอยู่แล้วในเรื่องของสาธารณสุขเนะี่ยผมไม่เป็นกลางหรอกครับผมเอียงเข้าข้างสาธารณสุขอยู่แล้วนะครับเพราะว่า <S <S เพราะว่า,า,วาการที่ได้เอียงเข้าข้างคนในวงการสาธารณสุขเนะี่ยก็เท่ากับว่าเรามี เราสามารถทำคุณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างมหาศาลโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของคุณคุณภาพชีวิตของเขานะครับก็ในเรื่องของการผลิตแพทย์และพยาบาลตอนนี้ท่านก็มีสอบอชอ,อยู่แล้วนะครับก็ทราบมาว่าทางสอบอชสถาบันพระรมราชนกก็ยกระดับขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับผมประทับใจตอนนั้นก็คือตอนที่เราขาด ขาดพยาบาลโควิดถ้าท่านจำได้สมัยก่อนพอครเป็นโควิดก็ขีดวงวงสวงหนะครับต้องหยุดงานจนถึงจนจนเรียกว่าไม่มีบุคลากรไปดูแลผู้ป่วยนะทางสถา,สถาบันพรรมราชนกนั่นอาจารย์ท่านอดีตประหลัดกระทรวงท่าอาจารย์าารยวิชัยเทียนถาวรท่านก็บอกว่าต้องเร่ง จัดตั้ง Intensive Cost สนะครับสร้างพยาบาลฉุกเฉินนะครับขึ้นมาเพื่อให้ดูแลผู้ป่วยโควิด COVID. คอร์สพิเศษให้ผู้ช่วยพยาบาลสามารถมารับการฝึกอบรมแล้วก็ผลิตมาตั้งหลายพันคนเพื่อให้ไปทดแทนไอ้เรื่องนี้ก็เหมือนกันโควิดก็ทำให้เราได้รับประสบการณ์เยอะแยะอะไรที่เราทำไปแล้วมันรีดั n นเด่นเยอะแยะมากฟุ่มเฟือยไปเยอะแยะมากเพราะความกลัวและความ ไม่เข้าใจของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นอีกหน่อยเราต้องสร้างระบบการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนอย่าให้ตื่นตระหนกระบบการป้องกันการอัตแทกจาก AI IO นะครับจากเฟกนิวส์จากแรงกดดันที่มันไม่ไม่ไม่ใช่แรงกดดันที่ที่ที่ปรารถนาดีนะครับอาจจะเป็นแรงแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้าม ทางการเมืองหรือทางอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ต้องการให้เราเดินหน้าไปได้เราต้องสร้างระบบการแจ้งข้อมูลข่าวสารทาความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนเราจะได้ไม่ต้องมีแบบโอ้ป่วยคนเดียวต้องอีก40คนต้องหยุดงานนะครับเราจะได้ไม่ต้องมีแบบป่วยแบบนี้แล้วนะครับต้องหายไป10วันนะครับต้องใส่โฮมไอโซเลชันแพ็กเกจต้องจ่ายเป็นคนละ5,000บาทต่อวัน นะครับทำให้สูญสิ้นงบประมาณไปมากมายนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็อยากจะให้ทางท่านว่าที่ประหลักกระทรวงสาธารณสุขท่านได้ศึกษาขึ้นมาด้วยก็ดีเหมือนกันนะผมว่าไม่มีอะไรเสียหายที่เราจะได้สร้าง Health Literacy Medical Literacy ขึ้นมาเนี่ยว่าอีกหน่อยถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราจะทํำยังไงให้คนปลอดภยัยอันนั้นสำคัญที่สุดละ แต่สิ่งที่สําคัญไปยิ่ง่านั้นก็คือคือเราสามารถควบคุม,มวบประมาณไม่ให้ไม่ให้มันเกิดการสูญเสียโดยไม่เกิดประโยชน์ใดใดได,ได,ได้ผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องต้องต้อง,ต,องต้องคิดสําหรับในการรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินทางสาธารณสุขต่อไปนะครับนอกจากนี้ก็คงคงไม่มีอะไรมากไปกวา่าเตรียมการดูแลผู้สูงอายุ นะครับตามเอจิ้งโซซาย y ตี้ซึ่งเราเคยไปญี่ปุ่นด้วยกันนะครับเราสปสชก็ไปด้วยก็เห็นว่าเขามีระ,ระบบดูแลผู้สูงอายุแบบลองเทอมแคร์เป็นอย่างดีนะครับ<ๆ>เขาดูแลให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้ได้มีสุขภาพอนามัยที่ แข็งแรงมากๆแม้กระทั่งหางานเหีเขาทำเพื่อที่เขาจะได้ใช้ช่วงช่วงเวลาสุดท้ายจริงๆของชีวิตนะครับที่จะต้องมารับการปฏิบัติจากลูกหลานจากภาครัฐซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็คงต้องต้องมีมีแพ็กเกจอะไรบางอย่างที่ที่ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อเพื่อดูแลพวกเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมผมก็คงจะนำไป หารือกับทางท่านผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขที่กําลังจะจะจะเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับเมื่อก็คงใช้เวลาไม่นานเมื่อได้ถแถลงนโยบาย <c oughs> ต่อตรัฐสภาแล้วก็คงจะนํามาแจ้งให้กับท่านทั้งหลายเพื่อ,อนําไปพัฒนาและไปปฏิบัติดําเนินการต่อไปนะครับ ผมคิดว่าที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เปรียบเสมือนสิ่งที่ท่านได้รับทราบอยู่แล้วแล้วก็มากระตุ้นความจำซึ่งกันและกันเราเชื่อมั่นเชื่อถือในในในความมุ่งมั่นของพวกท่านทุกท่านอยู่แล้วเรามีบุคลากรสาธารณสุขมากมายท่านจำได้ไหมครับตอนที่มีโควิดเราบอกขาดั่านขาดที่จริงๆเราไม่ขาดแล้วครับถ้าเรามีแพทย์เดี๋ยวนี้อายุห0 เกษียณเดี๋ยวท่านประหลัดโอภาสก็เกษียณแล้วนะแต่กําลังวังชายังเต็มที่อยู่เลยนะครับถ้ามันมีวิกฤตการทางสาธารณสุขจริงๆเนี่ยสมัยก่อนผมยังเคยบอกโทในายแพทย์สสจเกษียณไปตั้งกี่ท่านพออาโรงพยาบาลเกษียณกี่ท่านคุณหมอนะครับบุคลากรสาธารณสุขเกษียณกี่ท่านยังยังแข็งแรงอยู่เลยหลายท่านก็กลับมาช่วยมันถ้ามีมีเหตุการณ์ในเรื่องของของ วิกฤตการทางสาธารณสุขเนี่ยถ้าเราระดมกันจริงๆเราทําได้อยู่แล้วครับแล้วเราก็ยังมีตัวช่วยเยอะแยะนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสอมตอนนี้ท่านก็เริ่มถ่ายโอนอรพอพสอตอนะครับไปที่ออพจอมากมายแล้วบางที่ก็เวิร์กดีบางที่ก็กําลังตั้งไข่อยู่นะครับแต่มันไปแล้วตรงนั้นมันเป็นกฎหมายจะเอากลับมาเดี๋ยวก็ยิ่งวุ่นวาย มันต้องสร้างระบบการรองรับกันส่งไม้กันทำยังไงให้สร้างระบบตรงนั้นได้นะครับสิ่งที่เขากลัวที่สุดคือพอไปถึงแล้วมาจากราพอพศอตอ่อแล้วพอต้องส่งตัวไปยังโรงพยาบาลที่เป็นของกระทรวงสาธารณสุขการสร่งตัวจะไม่มีความคล่องตัวจะมีขาดช่วงในช่วงอินเทอร์เฟสกันเนี่ยทำยังไงให้มันสมูทนะครับไม่ไม่มีการชะง,งักนะถ้าเราทำตรงนี้ได้เรื่องอื่นก็เป็นเป็นเรื่องเล็กแล้วนะครับเรื่องของงบประมาณ เราก็สามารถเชื่อมตรงต่อ,อกับระบบสปอสอชอไดส้สิ่งทั้งหลายทั้งวงเหล่านี้ผมคิดว่าเราถ้าท่านจะใช้โอกาสในช่วงที่ผมผมก็ไม่รู้ผมจะอยู่นี้ได้นานเท่าไหร่หละแต่ว่าถ้าท่านสามารถทําได้เร็วขึ้นมานะครับแล้วนำเสนอขึ้นมาก็ขอให้ความมั่นใจกับท่านว่าผมก็จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับก็ต้องขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้มา พบกับท่านทั้งหลายอีกครั้งในวันนี้นะครับก็หวังว่าทานไฟเก่ายัางอยู่นะครับก็เออก็มันรักกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับห่างกันออกไปบ้างแต่ว่าจิตใจยังอยู่ด้วยกันเสมอผมเชื่อว่าท่านก็เข้าใจความผูกพันที่ผมมีกับกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างดีนะครับรักกันไม่มีวันหม,หมดอายุเหมือนยานะครับก็เพราะนั้นก็ขอให เ,เรามั่นใจซึ่งกันและกันแล้วก็เร่งสร้างสิ่งดีงามนะครับให้กับระบบการสาธารณสุขของประเทศไทยซึ่งในทางไม่ใช่ทางอ้อมแทางตรงเนี่ยคุณอุปการเหล่านี้มันก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนที่พวกเราต้องให้การบริการให้การดูแลให้เขามีความแข็งแรงสมบูรณ์อย่างเต็มที่นะครับ mm hmm. ก็อย่างที่เรียนครับเราเรา เชื่อใจกันแล้วก็อย่างอื่นต้องถือว่าเป็นเรื่องง่ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็มีอะไรที่ผมทําให้ได้ก็ยินดีจะทาจะทํารับใช้ด้วยความรวดเร็วครับขอบคุณครับค่ะขอขอบคุณท่านอนุทินชาญวิรุล,ลนายกรัฐมนตรีค่ะเรียน